ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเองเวฟเกมเมอร์วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะ คือผม enchant เกราะใหม่นะ เอาเกราะใหม่มาเปลี่ยนทั้งเซตเลย แล้วก็ที่ผมบอก part ที่แล้วว่ามันมี netherite เยอะผมขุดมาได้8 อันนะ ผมเผาแล้วก็ไป craft netherite ก็ได้2ก้อนเอามาตีเกราะ
สองตัว
และเขาของไอ เนี่ยครับ เขาของไอตัวเนี้ยที่ผมเพิ่งฆ่าไป part ที่แล้วอ่ะมันตีใส่หมวกได้ ผมไม่รู้มันบวกอะไรบ้างนะ นี่ <laughs> มันดูแปลกๆ
ก็ไปได้เลย
ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าผมโกงหรืออะไรทำไมได้
ใหญ่
เวลเยอะจังเดี๋ยวผมพาไปดูที่ปั๊มเวล ก่อนอื่นผมจะ craft หัวใจเพิ่มนะ หัวใจผมว่ายังไม่พอ นี่ผมจะบอกวิธีครับ
ดีนั่งนั่งเยอะได้ นั่งรอข้าว
เอามอดหัวใจผมหายไปไหนอะ อ๋อเฮ้ย อ๋อนี่ นะครับ ก็ craft ประมาณเนี้ย ผมมีวัตถุดิบเรียบร้อย มันต้อง craft 4 อันนะ
เรื่อง
3
น้ำ
ขาดแตงโมทอง ต้องไปเอาแตงโมมา
ดี
แตงโมอยู่ข้างล่าง เอ๊ะคือบอกแตงโมหมด เดี๋ยวนะ สักครู่ท่านผู้ชมขอหาก่อน ท่านผู้ชมแตงโมยังไม่หมดนะ แตงโมไม่หมด เหลือนี่ จะเอาค้าไป สักครู่นะ มาท่านผู้ชมมาค้าหัวใจเลย นี่ เพิ่มไปอีกดวง โอเค นี่รู้ว่าผมป้องกันได้ 1000% อาจจะแหลกหน่อยนะ อาจจะแหลกสักนิดหน่อย ผมลืมไปผมไม่ได้ใส่รองเท้าวิ่งเร็วแล้ววิ่งช้ามาก
100 กว่าบาทแม่ 200
ทำไมวันนี้ผมมันแหลกจังวะ
พ่อให้มันแบบ
สักครู่นะ ท่านผู้ชมกลับมาแล้ว รู้สึกจะแหลกมากเลยนะ โอ้ยแหลกจนค้างเลยอะ เมื่อวานผมเล่นยังไม่แหลกขนาดนี้เลย แต่ผมจะพาไปปั๊มเวลนะ ที่ปั๊มเวลของผมนี่ รอโหลดสักครู่ เอ๊ะ นี่ ใช่ปะ
แม่จำได้บ่นางกวักอีหยังจ้านางกวัก
เฮ้ย ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนู้นนะผู้ชมนี่ อาจจะแหลกหน่อยนะ
เออเออ
มันแหลกจัง
แม่แล้วคือพ่อไปปล่อยวัด
เนี่ยท่านผู้ชม เอาจริงๆผมไม่เอาพวกนี้นะ ผมจะปั๊มเวลที่นี่มันจะเป็นซอมบี้นะ
ถ้ามาบ่เป็นหยังดอกมานี่แหละมันบ่
ผมจะปิดห้องอย่างนี้ ถ้าผมจะฟาร์มเวลนะ
หา
ผมปิดไปเลยก็ได้มั้ง
พ่อก็มา
แค่นี้แหละ นะอุดไปเลย แล้วผมก็จะเอาท็อตออก มาละมาละ เดี๋ยวจะฟางนี่แหละ ไม่มีเคล็ดลับปั๊มเวลทั้งนั้นนะ สักครู่ท่านผู้ชมเอามาแล้วท่านผู้ชม เนี่ยผมก็ปั๊มไปเรื่อยๆนะ
แม่เนื้อบ่กินแม่ก็ไปเอาของแล้วแม่นบ่
ชิวๆเดี๋ยวก็ครบเองอะ
แม่เขาให้เอาไปกินเลย
ถ้าผมไม่แน่ใจถ้าปักท็อต มอนมันจะเกิดไหม มอนบางตัวเกาะมันเยอะนะก็ต้องระวังเจ็บกันหน่อย แต่นี่เทคนิคผม ประจำนะผมจะทำเนี่ย ให้มันยิงให้มันตีผมไม่ได้แล้วผมจะใช้ธนู
บ่กล้าหา
แล้วก็ ผมว่า ปักท็อตให้มันสว่างหน่อย มันน่าจะเกิดอยู่
กินน้ำยอ
เนี่ยง่ายสุดละ
ข้าว
ท่านผู้ชมแค่นี้แหละ ถูกปั๊มเวลผมก็จะได้เวล แค่ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ โอ้โอ้โอ้
บ่แม่นอีพ่อเลา
เดี๋ยวนะ
คนเขาฮักไง
ทำไมตัวนี้มันถืออาวุธเลยมันแรงจัง
เขาก็บ่ให้
ธนูผม infinity นะยิงเท่าไหร่ก็ไม่พัง ไม่ได้ไม่พังสิยิงเท่าไหร่ธนูก็ไม่หมด เดี๋ยวผมจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ นี่เรายิงไปเรื่อยๆ ของพวกนี้ผมรู้สึกว่ามันเริ่มไร้ประโยชน์แล้วเนาะท่านผู้ชม มาละ ก็แค่ทำอย่างนี้ท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก แค่พามาดูเฉย แล้วผมก็จะไปสร้างบ้านเนี่ยนะ
แม่เก็บแขวไว้บ่
แป๊บนึงนะ ผมว่าจะทำบ้านใหม่แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำป่ะนะ
แม่บักปางมาหาอยู่บ่
ผมว่าสร้างบ้านไม่น่าทันเลยนะ งั้น ผมว่าจะสร้างบ้านนะเดี๋ยวขอสร้างบ้านสักครู่นะขอตัดไปตอนที่กำลังสร้างเลยแล้วกันท่านผู้ชมผมสร้างบ้านเสร็จละ นี่บ้านผมไม่ได้สวยมากนะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม มาดิเข้ามาในบ้านเลยเหรอ หยามเกินไปแล้วเนี่ย มาดิ ใครกลัววะ ยังไงวะเสียงระเบิด
ซ้ายครับ ออกไปไปห้อง
ก็ไม่ได้กลัวผมถึกขึ้นเยอะแล้ว
บัตร
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรระเบิด เอ๊ะเสียงอะไรระเบิดอะ
แก้
เสียงระเบิดวะ
แต่
นี่ท่านผู้ชมบ้านผมก็จะประมาณนี้นะ
ใช้กับ
น่ะเสียงอะไรอีกแล้วอะ
เครื่องซักผ้า
ใครมันระเบิดกันอะ
ยาว